เกือบเกือบ เกือบกับพี่น้อง ตอนตกฝนตกขักนี้รอเลยเนาะ เลย ตกแทนตกว่า รถจะจอดอยู่นอกนี่นะ น้ำผู้ที่เกือบเต็มอีกเลย ค่ะสบายดีสบายดีทุกคนเนาะ ล้างถ้วยก่อน ค่อยทำตรงเลี้ยงหาโมงเลย หกโมงกัน ฝนก็ตก มันมือมันเว้นมาสิละล่ะ โอ้ยุงเตัวใหญ่ ฝนตกมันมือมันเป็นไปไทยคนน้อย น้ำก็เอาลูกอยู่เฮือนนั่น นี่ก็เป็นกับไข่เนี่ยก็ไปป้ายังไม่เท่า ก็ไปเนี่ยก็ฝนตกอีก ยังก็บ่ได้เลย กินข้าวกันเด้พอพี่น้อง เว้นนี่ทางประมาณบ่มั่งเพิ่นมาน้ำเพิ่นมาเห็นประตูประนามเพิ่นก็แวะมาเอิ้นแหละมาเห็นน้ำมาเยี่ยมยาม โอ้ย มันไงนี่ เพิ่นจะ ให้เงิน สามแสนไปซื้อยงซื้อยาเพิ่นเนาะคือเขารู้แหละว่าทางสลา ให้เพิ่นเป็นนายเพิ่นนะทางสลาว่าบ่เอาแต่ว่าเพิ่นก็ว่าน้ำใจ เนาะซื้อยงซื้อยา ขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะ อันนี้ก็สิเอาเงินทางแม่เพิ่น ไปหับลูกเลยค่ะพี่น้อง ยุงหลาย ฝนตก โต หนทางค่ะ เอาไปต่างประตูก่อน โดยเนาะมืดเขามืดเขาเลย ทางสลาก็สิมือให้แม่ก่อน ไปเอาลูกก่อน มืดจะคือแล้วตอนนี้ เปียกหมดทางกัน <laughs> เนาะหนทางก็ ค่อยคำลงแรงแล้วกัน นี่ค่ะน้องทง งั้นแม่น้องโชคเขาจะแกสาเนาะ โดย อัดประตูกันเด้อพ่อพี่น้อง เนาะปุ๊ น้องทงไปเสยเด้เนาะ มื้ออื่นก็วันที่ที่เช้าเนาะมื้ออื่นก็จะสิได้ไปหรือบ่เนาะ ก็ฟังเบิ่งนำกันพ่อพี่น้องเอ้ย ทางสลาผัดลูกผัดค่าลูกหั้นนะลูกผัดไข่ หวังว่า เอฟ ซี คงสิเข้าใจเนาะ โดย บรรยากาศ หนทางนี่ป้าตะสุดยอดเลยแหละขี่มากะ อืม โดยเนาะกลับมาฮอดเฮือนแม่แล้ว เป็นไงกินข้าว กินข้าวยัง
ต้มซี้น
คือยังพอไหมพี่น้อง ทรงผมนี่เนาะคือคุณนายโฮโกโกโฮมเนาะคุณนายโฮม เป็นไงลูก
บ่ได้เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลย
เลย
เออ ดีแล้วดีเศร้าแล้วก็ดีแล้วก็ลดหุ่นไปเลยกะ พอดีเลยซ้ำๆลดหุ่นไปเนาะซ้ำๆเฮ็ดเวียกได้นะแม่ จะลดหุ่น ไปในโต เอานะ
เจ้า
ล้างเลยแผล จักมือเลยลูกมาแต่ห้องหมอ
แปดเก้ามื้อ
หอหอสิบสี่มือสิบห้ามือบอกเด้อ ไปตัดมันนี่ได้
เฮ็ดหยังกินแม่
ต้มข้าวเปียกต้มข้าวกิน
ต้มจะข้าวกิน
แกงหน่อไม้ แม่แกงหน่อไม้
สิกินซะบ่ สบายดีเด้อแม่
สบายด
น้ามือจะคือเลย
ี
ต้มข้าวเปียกนะ พอเรากินได้ข้าวเปียก เป็นได้ไหมสุขภาพร่างกายใช่ไหม
ดีแล้วพอแล้ว
เศร้าแล้วดีแล้ว ดีเศร้าซะแม่ เอิ้นเพิ่นกินข้าวแล้ว
กินข้าวเด้อลุงป้า
โดยเนาะพ่อพี่น้องก็อ่านเพราะมันก็ดีขึ้นหลายเติบแล้วเนาะก็ดีเศร้าเลย ก็ขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆเนาะที่ว่าสดซอยเข้ามาที่ผ่านมาก็ ขออยู่ดีมีแฮงมันสุขุสุขคนความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีปราศจาก โรคภัยไข้เจ็บเงินคำไหลมาเทมาเด้อสาธุสำหรับคลิปนี้ก็สละสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี